I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สื่ออิตาเลียนตีข่าวว่าลิเวอร์พูลเล็งคว้าแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเลเช่อุดแนวรับ กาโชตาเดโลสปอร์ตครับสื่อชื่อดังประเทศอิตาลีก็ออกมาประโคมข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวแพทริก ดอกูแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวไนจีเรียแต่เชื้อสายเดนมาร์กของเลเช่ไปเสริมทัพ ตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมานะครับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเลือกใช้งานแอนดรูว์โรเบิร์ตสันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์เป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาโดยตลอดซึ่งก็ทำให้ดาวเตะในวัย 29 ปีที่กล้ำศึกหนักมาตลอดนั้นเริ่มมีสภาพร่างกายที่โรยลาแถมในช่วงนี้นะครับมีการบาดเจ็บไหล่หลุดอีกต่างหากต้องพักประมาณเกือบ 3 เดือน ขณะเดียวกันเองนะครับแบ็กซ้ายตัวสำรองอย่างคอสตาซามิกาสก็ยังมีผลงานไม่สม่ำเสมอนักจึงทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องมองหานักเตะสายเลือดใหม่ที่จะเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 โดยก็ผุดชื่อของดอกูในวัย 18 ปีซึ่งอยู่ในข่ายที่ความสนใจอย่างมากโดยแบ็กเลือดอนาคตไกลโคนมเดนมาร์กเพิ่งย้ายจากนอร์เยลันนะครับในบ้านเกิดมาเล่นกับเลเช่ที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามแล้ว 6 เกมพร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับแนวรับของทีมได้ในทันทีโดยเจ้าดาวกูมีสัญญากับเลเช่จนถึงปี 2027 เลยนะครับและมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่แค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ กราเฟนแบร์กเปิดเผยเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้เขาเลือกย้ายซบลิเวอร์พูล ไรอัน กราเฟนแบร์กมิดฟิลด์อนาคตไกลชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษออกมาเปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันนั่นเป็นเหตุผลสำคัญเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับหงส์แดง ดาวเตะในวัย 21 ปีนะครับตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลตลอดห้วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนจะบรรลุข้อตกลงในการย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 34.2 ล้านปอนด์ในวัน deadline ของตลาดนักเตะนะครับขณะเดียวกันกราเฟนแบร์กเองก็ระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปมีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้เขาย้ายมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลโดยกราเฟนแบร์กกล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปคือกุญแจสำคัญสำหรับผมในการย้ายมายังลิเวอร์พูลผมเคยคุยกับเขามาก่อนแล้วเขาก็ทำให้ผมรู้สึกดีเขาพูดกับผมว่าฉันต้องการนายเขาบอกแผนการของเขากับผมและอธิบายทุกอย่างซึ่งทำให้ผมรู้สึกดีในการตัดสินใจอดีตกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกกล่าว สำหรับกราเฟนแบร์กนะครับกำลังทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลโดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 7 เกมนะครับยิงได้ 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะฮะ สื่อชื่อดังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลวางตัวปีกพีวีไฮเว่นเป็นเป้าหมายแรกหากโมเมดซาลาห์ย้ายทีม ลิเวอร์พูลเอ็คโค่นะครับสื่อชื่อดังของเมืองลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังแย่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับได้ทำการวางตัวโยฮันส์บาโกโยโกปีกอนาคตไกลชาวเบลเยียมของพีวีไฮโอเว่นเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าสร้างทีมสำหรับอนาคตอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ฤดูร้อนล่าสุดนะครับปรับปรุงแผงกองกลางของทีมด้วยการเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่อย่างไรอัน สกาเฟนแบก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก บอสไลน์และวาตารุเอนโดเข้ามาร่วมทีมรายงานอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับเตรียมเริ่มที่จะสำหรับการผ่องถ่ายเลือดแผงแนวรุกที่จะต้องหาคนมาแทนที่โมเมดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ที่อาจจะย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบียเอาไว้แล้วโดยบาโกโยโกก็อยู่ในลิสต์ลำดับแรกๆที่พวกเขาต้องการ นับตั้งแต่ที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของพีวีไฮโอเว่นเมื่อปี 2021 นั้นบาโกโยโกก็ทำผลงานได้น่าประทับใจมาตลอดนะครับโดยลงสนามรวมทุกรายการถึง 52 เกมซัดไป 8 ลูกพร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งมากพรสวรรค์คนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรป โดยสำหรับบาโกโยโกนั้นนะครับในวัย 20 ปีก็ยังมีสัญญาเหลือกับพีวีไฮโอเว่นจนถึงปี 2026 และมีค่าตัวราวๆ 20 ล้านปอนด์นะครับ ผมไม่เข้าใจเลยแกเรต เซาเกตโดดป้องเฮนเดอร์สันโดนแฟนบอลอังกฤษโห่ กุนซือทีมทรงกำรามอังกฤษแสดงความไม่พอใจเมื่อเห็นอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลโดนโห่พร้อมชี้ว่านี่คือนักเตะที่ทุ่มเทกับทีมชาติมาอย่างยาวนาน แกเรต เซาเกตนะครับเฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษแสดงความไม่พอใจที่แฟนบอลโห่ใส่จอร์แดนเฮนเดอร์สันในเกมที่ชนะออสเตรเลีย 1-0 ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมามิดฟิลด์ในวัย 33 ปีนะครับเพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับซาอุดิอาระเบียกับทีมอัลอิตติฟักซึ่งก็ทำให้แฟนบอลจำนวนหนึ่งไม่พอใจคิดว่าเขาย้ายทีมด้วยเหตุผลเรื่องเงินจนแสดงออกในเกมล่าสุด ผมไม่เข้าใจเลยแกเรต เซาเกตกล่าวหลังจบเกมเขาเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษมาถึง 79 นัดความทุ่มเทของเขาและสิ่งที่เขามอบให้กับอังกฤษมันโดดเด่นมากๆบทบาทของเขาทั้งในและนอกสนามมันก็สำคัญมากๆด้วยเขาเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆในนามทีมชาติและอิทธิพลของเขาในระหว่างเกมก็สำคัญมากๆผมไม่เข้าใจเลยว่านี่มันเพื่ออะไรกัน เอ็มบัปเป้ตัดสินอนาคตปารีสหลังศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับจะตัดสินใจเรื่องสัญญาของตัวเองกับเปแอสเชหลังได้บทสรุปในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อนาคตของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่บนความไม่แน่นอนตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมา แม้ทางนักเตะโดนตัดชื่อในช่วงปรีซีซั่นแต่หลังจากนั้นก็ถูกเรียกกลับมาใช้งานในทีมชุดใหญ่ครั้งอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของกองหน้าในวัย 24 ปียังไม่มีความชัดเจนและด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ก็ทำให้กระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับเลกิปรายงานมาว่าเอ็มบัปเป้ไม่เรียบร้อนตัดสินใจเรื่องอนาคตในตอนนี้นักเตะต้องการรอบทสรุปในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของสโมสรว่าจะลงเอยแบบใดเสียก่อนแม้ช่วงที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้สร้างความไม่พอใจกับทีมงานบอร์ดบริหารของเปแอสเชอย่างมากแต่หลังจากมีการคุยกันก็ทำให้บรรยากาศดีขึ้นกว่าเดิมกระนั้นท่าทีของเอ็มบัปเป้ก็ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเพราะนักเตะไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจอนาคตภายในปีนี้แต่ต้องรอดูสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะผลงานของสโมสรในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งฟอร์ม 2 นัดแรกเพิ่งชนะไป 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด ฝั่งเปแอสเชพร้อมรอคำตอบจากทางด้านหัวหอกในวัย 24 ปีและไม่อยากกดดันผู้เล่นจนเกินไปแต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สโมสรดังแห่งกรุงปารีสมีแนวโน้มที่จะเสียคีเลียน เอ็มบัปเป้ออกจากทีมไปแบบไร้ค่าตัวหากนักเตะไม่ต่อสัญญานะครับ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้นะฮะข่าวลิเวอร์พูลน้อยนิดนึงนะครับเนื่องจากโปรแกรมทีมชาติมาคั่นกลางนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวมาให้ท่านผู้ชมได้พูดคุยกันนะครับหรือว่าประเด็นอื่นๆนะครับตอนนี้ทีมชาติ บดบังรัศมีหมดเลยนะฮะ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ